ชาดกว่าด้วย พูดดีได้เงินได้ทอง อรรถกถา กุหกะชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร มีพระภิกษุรูปหนึ่งบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา เพราะขี้เกียจทำงานหาเลี้ยงชีพ และหวังในลาภสักการะ ซึ่งเมื่อบวชแล้วก็ไม่ได้ดำรงตนอยู่อย่างสมณะ ไม่ดำรงตนอยู่ในศีล ไม่สำรวมกิริยา เวลาออกไปบิณฑบาตในพระนคร ก็มักจะโกหกพวกชาวบ้าน เพื่อหวังจะให้ได้รับภัตตาหารเยอะๆ บางครั้งก็ร้องขอจากชาวบ้านเอาดื้อๆ พวกชาวบ้านพากันระอากับพฤติกรรมของพระภิกษุรูปนี้ และนำไปพูดกันปากต่อปาก จนรู้ถึงหูพระภิกษุในพระวิหารเชตวัน เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา เหล่าพระภิกษุที่ยังมีวิสัยปุถุชน ก็ได้นำเรื่องนี้มาสนทนากันว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุชื่อโน้น แม้บวชเข้ามาในพระศาสนาอันประกอบไปด้วยธรรม เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์เห็นปานนี้ ยังจะหลอกลวงผู้อื่นเลี้ยงชีวิตอยู่อีก เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น และพระองค์ได้ประทับนั่งบนพุทธอาสน์อันอลงกตแล้ว พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เป็นผู้หลอกลวงไม่เพียงแต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็เช่นกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ณ หมู่บ้านในเขตชนบทนอกพระนคร มีพ่อค้าคนหนึ่งเกิดเลื่อมใสในพระดาบสที่นุ่งห่มหนังสัตว์ สวมชฎา หาบเครื่องบริขารเข้ามาในหมู่บ้านตามลำพัง พ่อค้าได้สร้างบรรณศาลาหลังเล็กๆ ในบริเวณป่าใกล้หมู่บ้าน ให้พระดาบสได้อาศัยฝึกปฏิบัติตน และทุกวันพ่อค้าก็จะไปนิมนต์พระดาบสผู้สงบเคร่งขรึม ให้มารับภัตตาหารอันประณีตที่เรือนของตน แล้วก็จะไปทำความสะอาดบรรณศาลา ตักน้ำดื่มน้ำอาบ ทั้งยังจุดกองไฟไว้ให้ ซึ่งพ่อค้าก็ได้เชื่อมั่นว่าพระดาบสรูปนี้เป็นผู้ทรงศีล พ่อค้านั้นเชื่อมั่นจนถึงกับเอาทองคำหนึ่งร้อยแท่งไปฝังไว้ในบริเวณใกล้ๆศาลาของพระดาบส เพราะกลัวว่าถ้าเก็บไว้ที่เรือนก็จะถูกโจรมาปล้นเอาไป ซึ่งเมื่อฝังเสร็จแล้ว เขาก็ได้กล่าวกับพระดาบสว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ พระคุณเจ้าพึงดูแลทองคำนี้ด้วย พระดาบสผู้อยู่ในอาการสงบ มักทอดสายตามองต่ำเสมอ ได้กล่าวตอบว่า ท่านคิดว่าอาตมาจะขโมยทองคำของท่านหรือ จึงพูดแบบนี้กับอาตมาผู้เป็นบรรพชิต ไม่สมควรเลย ขึ้นชื่อว่าความโลภในสิ่งของผู้อื่นนั้น อาตมาไม่มี พ่อค้ากล่าวว่า ดีแล้วพระคุณเจ้าผู้เจริญ แล้วพ่อค้าก็ลากลับไปยังเรือนของตนอย่างสบายใจ ส่วนพระดาบสนั้นกลับสับสนกระวนกระวายใจที่รู้ว่ามีทองคำถึงหนึ่งร้อยแท่งอยู่ใกล้ๆตัว คิดไปคิดมาได้สามวัน ในที่สุดพระดาบสก็ตัดสินใจได้ พระดาบสเอาจอบไปขุดเอาทองคำหนึ่งร้อยแท่งที่พ่อค้าฝังไว้ ย้ายไปขุดหลุมฝังไว้ในอีกทิศทางหนึ่งที่ตรงข้ามกับบรรณศาลา ส่วนหลุมเดิมที่บัดนี้ไม่มีทองคำอยู่แล้ว ก็กลบเกลื่อนร่องรอยให้เหมือนเดิม พอรุ่งเช้าเมื่อพ่อค้ามานิมนต์ให้ไปรับภัตตาหารที่เรือน พระดาบสก็ไปรับภัตตาหารด้วยอาการปกติ ส่วนพ่อค้านั้นได้แวะไปสังเกตที่หลุมฝังทองคำ เห็นไม่มีอะไรผิดปกติ ก็รีบเดินตามพระดาบสไปที่เรือน เมื่อพ่อค้าถวายภัตตาหารและพระดาบสเสร็จภัตกิจแล้ว ก็ได้เอ่ยปากลาพ่อค้าว่า ผู้มีอายุ อาตมาอาศัยท่านอยู่นานแล้ว มีความพัวพันกับพวกมนุษย์มานานแล้ว ซึ่งความพัวพันเป็นมลทินของบรรพชิต เพราะฉะนั้นอาตมาจะขอลาไปยังถิ่นของอาตมา อาตมาจะเดินมุ่งหน้าไปอีกทางหนึ่ง จะไม่กลับไปที่บรรณศาลาอีก แม้พ่อค้าจะกล่าวอ้อนวอน ขอให้พระดาบสอยู่ต่อยังไง พระดาบสก็ปฏิเสธ เมื่อเห็นว่าอ้อนวอนไม่เป็นผล พ่อค้าจึงไม่ขัดขวาง และได้เดินตามไปส่งพระดาบสที่ประตูรั้ว พระดาบสชั่วนั้น เมื่อหาบเครื่องบริขารออกมาได้สักหน่อย ก็มองซ้ายมองขวา เมื่อไม่เห็นใคร จึงหยิบเอาหญ้าเส้นหนึ่งมาเสียบไว้บนชฎาของตน แล้วก็เดินย้อนกลับไปที่บ้านของพ่อค้าอีกที ฝ่ายพ่อค้าเมื่อเห็นพระดาบสเดินกลับมา จึงออกไปรับที่หน้าประตูรั้ว แล้วถามว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ พระคุณเจ้ากลับมาทำไมขอรับ พระดาบสชั่วแซงตอบว่า ผู้มีอายุ ยาคาเส้นหนึ่งที่ชายคาเรือนของท่าน เกี่ยวติดไปกับชฎาของอาตมา บรรพชิตอย่างอาตมาไม่อยากมีมลทินแม้น้อยนิดว่าขโมย จึงรีบนำมันกลับมาคืน พ่อค้าอ้าปากค้าง ทึ่งในความทรงศีลของพระดาบส กล่าวพลางยกมือขึ้นประนมว่า ท่านจงทิ้งมันไปได้เลยขอรับ แค่เศษหญ้า นิมนต์พระคุณเจ้าเดินทางเถิด ท่านต้องเดินทางอีกไกล แล้วพ่อค้าก็ก้มลงกราบ ในขณะที่พระดาบสชั่ว หาบเครื่องบริขารเดินไปอย่างสงบ เมื่อเดินไปถึงจุดที่ตัวเองฝังทองคำเอาไว้ พระดาบสชั่วก็แวะขุดเอาทองคำมาบรรจุลงในหาบ เอาเครื่องบริขารทิ้งไปซะส่วนหนึ่ง เหลือไว้นิดหน่อยเพียงปกปิดทองคำในหาบ แล้วค่อยๆหาบค่อยๆเดินทาง มุ่งหน้าเข้าสู่พระนคร ตั้งใจว่าเมื่อไปถึงก็จะสึกออกมาครองเพศฆราวาส แล้วเอาทองคำนั้นไปขายตั้งตัว ซึ่งในระหว่างทางที่กำลังเดินทางไปนั้น ก็มีพ่อค้าจากพระนครคนหนึ่ง ได้ขนสินค้าบรรทุกเกวียนน้อย มุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านชนบทเพื่อเอาของไปขายพอดี พ่อค้าคนนี้เป็นพ่อค้าบัณฑิตที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม และตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม เมื่อได้มาเจอพระดาบสที่แสร้งทำกิริยาสงบ เคร่งขรึม พ่อค้าบัณฑิตก็ได้นิมนต์และถวายภัตตาหาร แต่เมื่อกล่าวคำอำลาและเดินแยกจากกัน พ่อค้าบัณฑิตก็รู้สึกว่าไม้คานหาบเครื่องบริขารของพระดาบสดูแอ่นเหมือนหาบของหนัก พ่อค้าบัณฑิตฉุกใจคิดได้ว่าเครื่องบริขารของพระดาบสที่ต้องหาบติดตัวไปทุกที่ เดินทางไปทั่วสารทิศไม่น่าจะหนักได้ขนาดนั้น พ่อค้าบัณฑิตสังหรณ์ใจบางอย่าง รีบเดินทางไปถึงหมู่บ้านชนบทโดยไม่หยุดพักอีก เมื่อไปถึงก็ได้ไปพักที่บ้านของพ่อค้าที่เคยอุปถากพระดาบสชั่ว เมื่อถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันแล้ว พ่อค้าบัณฑิตก็ได้รู้ว่า พ่อค้าชนบทผู้เป็นสหายรัก ได้เอาทองคำไปฝังไว้ที่ใกล้บรรณศาลาของพระดาบส และบัดนี้พระดาบสรูปนั้นก็ไม่อยู่แล้ว พ่อค้าบัณฑิตจึงบอกให้พ่อค้าผู้เป็นสหายไปขุดดูว่าทองคำยังอยู่ดีหรือไม่ พ่อค้าชนบทรีบไปขุดตามคำแนะนำ ซึ่งเมื่อไปขุดดูแล้วก็ไม่พบทองคำ พ่อค้าบัณฑิตจึงบอกว่าตนสงสัยว่าพระดาบสจะหาบทองคำหนีไปแล้ว พร้อมกับบอกลักษณะอาการขณะที่พระดาบสหาบเครื่องบริขาร พ่อค้าชนบทจึงส่งม้าเร็วไปสกัดการเดินทางของพระดาบสและให้จับตัวมัดเอาไว้ ส่วนตัวเองก็รีบตามไปทันที เมื่อตามไปทันและเห็นทองคำของตนในหาบของพระดาบสชั่ว พ่อค้าชนบทถึงกับบันดาลโทสะทุบตีพระดาบสชั่วปางตายด้วยความโกรธแค้น ที่เขาแสร้งทำเป็นกลัวบาปกรรม แม้เพียงเส้นหญ้าเกี่ยวติดชฎาไปก็รีบนำมาคืน พ่อค้าบัณฑิตที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ก็ได้ประติดประต่อเรื่องราวและเข้าใจทุกอย่าง พ่อค้าบัณฑิตได้กล่าวติเตียนพระดาบสชั่วว่า ดูก่อนชฎิลโกง ถ้อยคำของท่านช่างสละสลวยเกลี้ยงเกลาน่านับถือ ท่านว่าการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ แม้เพียงเส้นหญ้า ไม่ควรแก่การเป็นบรรพชิต ท่านจึงไม่กล้าแม้แต่จะให้เส้นหญ้าเส้นหนึ่งติดชฎาไป แต่ท่านกล้าขโมยทองคำเป็นหาบที่หนักจนไม้คานแอ่น บัดนี้ท่านได้รับวิบากกรรมเห็นปานนี้ก็สมควรแล้ว ต่อไปนี้ท่านอย่าได้ทำเช่นนี้อีก แล้วพ่อค้าบัณฑิตก็ขอให้พ่อค้าชนบทปล่อยพระดาบสชั่วไป พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่าดาบสโกงในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุหลอกลวงในบัดนี้ ส่วนพ่อค้าบัณฑิตคือเราตถาคต